สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เจนจะออกไปซื้ออุปกรณ์เข้าสำนักงานนะคะ ที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ ก่อนจะออกเรามาแต่งหน้ากันเพื่อความดูดีนะคะ เริ่มแรกนะคะ เจนจะลง base ปรับผิวค่ะ ใช้เป็นของจองแซมูนสีฟ้าค่ะ ตัวนี้ใช้ดีมากเลยค่ะ ไม่กระทบกับเมคอัพใดๆ ใช้แค่นิดเดียวก็พอนะคะ เราอาจจะแบบไม่จำเป็นต้องปรับทั่วใบหน้าก็ได้นะคะ ปรับเฉพาะตรงช่วงแก้มหรือที่แบบเราต้องการให้มันดูกระจ่างใสมากกว่าบริเวณอื่นก็ได้ แต่ว่าเจนอายุมากแล้วนะคะ ก็ผิวไม่ได้สวยเหมือนแบบสาวๆแล้ว ก็อาจจะใช้เยอะนิดนึง หมายถึงว่าใช้บริเวณกว้างขึ้นนะคะ เติมเติมเติม เติมอีกรอบค่ะ บอกให้ทุกคนใช้น้อยๆแต่ตัวเองเติมตลอด พวกงานผิวเนี่ยของจองแซมุนเนี่ยใช้ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น cushion หรือว่าตัวฟิลเตอร์ตัวเนี้ยค่ะ เจนก็ว่าใช้แล้วมันทำให้แบบผิวเราดูดีขึ้นนะคะ แต่มันก็มีหลายๆแบรนด์ที่ใช้ได้ค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบเลย นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้ สว่างขึ้นไหมคะ สว่างขึ้นนิดนึงนะคะ จากนั้นเนี่ยเจนก็จะลงเป็น cushion นะคะ วันนี้ใช้ของเชอเชอค่ะ สีส้ม ผิวเจนจะเป็นผิวขาวเหลืองนะคะ สีที่เจนเลือกใช้จะเป็น 22N ค่ะ Shell Beige นะคะ เจนจะถนัดลง cushion ด้วยพัฟของคนอื่นที่ไม่ใช่ของ cushion เองนะคะ อันนี้เป็นพัฟของซูเปอร์มัมค่ะ กดลงไป 1 ปั๊ม แล้วก็เคลียร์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 ออกนะคะ แล้วก็ลง เวลาตบ cushion ต้องใจเย็นๆนะคะ อาจจะแบบใช้เวลากับขั้นตอนนี้นิดนึง เพราะว่าพอผิวเราสวยแล้วเนี่ย การแต่งหน้าอื่นๆนะก็จะแบบเป็นเรื่องง่ายไปเลยค่ะ เพราะว่าพื้นผิวเรามันก็จะดูดีอยู่แล้วใช้เสร็จแล้วรีบปิดนะคะ เดี๋ยวมันแห้ง แล้วก็เราจะใช้เวลาอีกนิดนึงเพื่อตบให้ cushion มันเข้าไปในผิวนะคะ แป๊บเดียวใกล้จะสิ้นปีแล้วนะคะ เพื่อนๆคิดว่า มีอะไรที่เพื่อนๆแบบยังไม่ได้ทำในปีนี้ไหม หรือว่ามีอะไรที่แบบอยากทำในปีหน้าไหมคะ เจนมีเรื่องที่อยากทำเยอะเลยค่ะ ปีอย่างเช่นนะคะ เวลาต่อไปจากเนี้ย เจนอยากแบบเตรียมตัวสอบผู้ช่วยผู้พิพากษาใหม่ ก็ไม่ได้คิดว่าจะสอบได้หรือว่าไม่ได้นะคะ แต่ก็คิดว่าอย่างน้อยมันทำให้เราแบบได้ทบทวนวิชาความรู้ทางด้านนิติศาสตร์ที่เราเรียนมานะคะ แล้วมันก็น่าจะเป็นแบบผลดีกับลูกความของเจนด้วยค่ะ แต่ว่าพออายุมากแล้วเนี่ยเรื่องการอ่านหนังสือแล้วจำ อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะยากขึ้นไปอีกก็จะต้องใช้ความพยายามมากขึ้นค่ะแต่เจนไม่ได้บอกว่าแบบ มันทำไม่ได้นะคะหลายคนเท่าที่เจนเห็นก็ทำได้ค่ะ ถ้าเรามี cushion เหลือๆ ในฟองน้ำนะคะเราก็จะแบบเอามาทาที่ช่วงบริเวณคอนะคะหน้ากับคอจะได้เป็นสีเดียวกันค่ะ พอลง cushion เสร็จแล้วนะคะเจนจะเริ่มที่ตาก่อนค่ะเจนจะใช้ primer เหรอคะของ จาแวงเดโซนะคะ ตัวนี้ก็ดีมากค่ะมันสีที่เจนใช้มันจะเป็นสีนูดนะคะ Blur Nude ค่ะมันจะทำให้แบบเปลือกตาเราสว่างขึ้นนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะแห้งเร็วเพื่อนๆต้องรีบเกลี่ยนิดนึงนะคะถ้าอยากให้แบบสว่างเยอะก็แบบเกลี่ยให้มันทั่วๆเปลือกตาไปเลยค่ะ เจนว่าสีเนี้ยมันทำให้แบบเวลาเราแต่งหน้าลุคคลีนๆนะคะมันช่วยได้เยอะเลยเพราะว่ามันทำให้แบบ เปลือกตาเรามันดูเรียบเนียนนะคะแล้วก็สีมันจะสว่างขึ้นเรียบขึ้น สองข้างไม่เท่ากันค่ะเดี๋ยวเจนเติมข้างนี้นิดนึง นิดเดียว ใช้เสร็จแล้วอย่าลืมปิดฝาให้แน่นนะคะไม่งั้นมันจะแห้ง เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะเจนก็จะลงอายแชโดว์ค่ะแต่ว่าก่อนนี้เจนขอ ลงลิปบาล์มไว้ก่อนนะคะ รู้สึกปากมันซีดๆ ลิปบาล์มรุ่นนี้นะคะของ Mentholatum นะคะสำหรับเจนเจนว่าแบบมันดีมากเลยค่ะมีอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะปากเจนแพ้เครื่องสำอางเนี่ยแหละค่ะแพ้ลิปสติกแล้วก็เจนก็พยายามจะหาแบบตัวช่วยนะคะก็ได้ตัวเนี้ยที่แบบมันเป็นรุ่น Repair One นะคะมันก็จะช่วยให้แบบปากกลับคืนสู่สภาพเดิมภายใน3วันแต่ว่าเจนก็จะใช้ร่วมกับตัวอื่นๆด้วยอย่าง Aquaphor หรือว่า La Roche-Posay ที่เป็นลิปบาล์มนะคะ แต่ว่า work ค่ะอันนี้ต้องมีติดกรุไว้เลยนะคะ ต่อด้วยอายแชโดว์นะคะ อายแชโดว์เจนจะใช้เป็นสีวันนี้จะออกโทน earth tone หม่นๆนะคะใช้เป็นของเปียค่ะ สี Cool Grey นะคะ นี่นะคะ วันนี้ไม่ได้กะจะแต่งหน้าเยอะนะคะ แค่แบบจะไปซื้อของที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะทาเท่าที่แบบ สวยขึ้น นะคะ เริ่มจากเราจะใช้อันที่แบบเป็นอันกลางค่ะ เกลี่ยให้เป็นแบบรูป ครึ่งวงกลมนะคะ ตั้งแต่ขอบตาไปจนถึงเส้นพับลูกเขาเรียกอะไร เส้นทับพับลูกตาหรืออะไรตรงเนี้ยค่ะ ทำสองข้างนะคะ จากนั้นนะคะเจนจะใช้สีที่มันเป็นน้ำตาลอมเทานะคะ ที่เข้มขึ้นมานิดนึงนะคะ ใช้ทาที่เปลือกตาล่างค่ะ คือตั้งแต่เด็กๆอ่ะเจนจะมีปัญหาเรื่องแบบ คราบมาสคาร่าเลอะขอบตาล่างนะคะ เจนก็พยายามจะหาวิธีแก้นะคะ จน เวลาผ่านไปหลายๆปีเข้าเจนเริ่มรู้สึกเห็นถึงความสวยของความเลอะอะค่ะ ก็เลยไม่ค่อยมายว่าขอบตาล่างจะเลอะ เพราะว่าบางทีมันก็ดูเป็นแบบแสงเงาที่แบบเป็นธรรมชาตินะคะ เลอะๆบ้างไม่ต้อง perfect ตลอดเวลานะคะ จากนั้นนะคะ เจนก็จะเอาแบบสีน้ำตาลกลางอะค่ะ แต่งตรง บริเวณกลางตานะคะ ไล่ลงมาถึงขอบตา ถึงเขาเรียกอะไร หางตานะคะ แล้วก็พยายามใช้แปรงปัดให้มันเฉียงขึ้นนะคะ เพื่อที่แบบตาเรามันจะได้ดูยกๆอะค่ะ เวลาแต่งหน้าตอนเช้าเนี่ยเป็นเวลาที่เจนชอบมากเลยนะคะ เพราะว่ามันเหมือนแบบเราได้อยู่กับตัวเอง แล้วก็ได้ทำสมาธินะคะ ได้เตรียมพร้อมสำหรับแบบการทำกิจวัตรต่อไปที่เราจะต้องทำในทั้งวันนะคะ วันไหนแต่งหน้าดีเนี่ยสำหรับเจนแล้วเนี่ยแทบจะเรียกว่าวันนั้นน่ะจะเป็นไปได้ด้วยดีเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะเอาแปรงที่สำหรับ blend อายแชโดว์อะค่ะ blend ให้มันแบบกลืนๆกันนะคะ หลักในการ blend อายแชโดว์ของเจนนะคะ เจนจะไม่ blend แบบขยี้ขยี้นะคะ เพราะว่าสีมันจะแบบเลอะ เจนก็จะแบบ blend ไปทางเดียวแนวเดียวนะคะ จาก หัวตาไปหางตา จากนั้นนะคะ เจนจะใช้ อายแชโดว์ base นะคะ ของ Javin de Sol นะคะ แต่เป็นรุ่นที่เป็น shimmer ค่ะ อันนี้เป็นสีที่เจนว่าสวยมากเลยนะคะ ชื่อสี Altope นะคะ มันจะออกน้ำตาลอมเทา แต่ว่าเป็น shimmer นะคะ เจนจะใช้แบบบริเวณ กลางๆตานะคะ ใช้นิ้วนะคะ ทาจากกลางๆเนี่ยค่ะ กลางๆตา แล้วก็พยายามไล่ให้หางมันไปแบบไปปลายตานะคะ มันจะทำให้แบบ ตาเรามันดูแบบมีลูกเล่นนิดนึงนะคะ ปิดฝาให้แน่นนะคะเสมอ เราจะเขียน อายไลเนอร์ค่ะ เจนใช้เป็นของ Kiss Me นะคะ การเขียนอายไลเนอร์สองข้างให้มันเท่ากันเนี่ยสำหรับเจนแล้วว่ามันเป็นขั้นตอนการแต่งหน้าที่ยากที่สุดเลยนะคะ แต่ว่าหัดๆไปเดี๋ยวก็ได้ค่ะ หรือว่าถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าโดยธรรมชาติของ มนุษย์แล้วสิ่งมีชีวิตแล้วอะค่ะ การหาสมมาตรในหน้าตาของเราเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องปกตินะคะ เพราะว่าถ้าดูให้ดีๆแล้วหน้าตาของเราเองอะมันก็ไม่สมมาตรนะคะ คิ้วข้างซ้ายกับคิ้วข้างขวาก็ไม่เท่ากัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยแบบอาจจะทำให้เราแบบมีการทำศัลยกรรมพลาสติก ช่วยนะคะ แต่ว่าเจนยังไม่ได้ทำ เพื่อนๆสามารถทำให้ตาสว่างขึ้นนะคะ โดยใช้อายแชโดว์นะคะ สีที่เป็นสีขาวที่สุดในตลับนะคะ ซึ่งตลับอายแชโดว์ตลับที่เป็น palette ทั้งหลายค่ะ มันก็จะมีช่องที่ขาวที่สุดอยู่แล้วนะคะ เพื่อนๆก็เอามาทาตรงช่วงระหว่าง ท้องคิ้วนะคะ กับหางตานะคะ มันก็ทำให้ตาเราดูคลีนขึ้น จากนั้นนะคะ เราก็จะไปที่แก้มค่ะ แก้มนะคะ เจนจะใช้เป็น เบสของ Bobbi Brown นะคะ Bobbi Brown รุ่นนี้ค่ะ สีดีสีสวยนะคะ แต่ว่า ถ้าเราใช้กับ แปรงที่เขาแถมมาค่ะ มันจะเป็นบลัชที่เป็นซิลิโคนนะคะ อันเจนว่ามันแบบค่อนข้างกินเนื้อผลิตภัณฑ์ไปเยอะนะคะ เจนเสียดาย เจนก็เลยชอบที่จะใช้แบบนิ้วมากกว่านะคะ แตะบริเวณนี้ค่ะ วิธีทาแบบแต้มง่ายๆเลยก็คือเริ่มจากแบบทำให้มันเป็นวงกลมนะคะ แล้วค่อยๆแบบทำให้มันมีหางนะคะ สีที่ใช้วันนี้อะค่ะ เจนเลือกใช้สี Tea Rose นะคะของ Bobbi Brown ซึ่งมันก็จะออกแบบแนว พีชพีชนะคะ ออกไปในแนวส้มมากกว่าชมพูนะคะ แล้วเราก็ทาบริเวณ กลางหน้าผากนิดนึงนะคะ มันจะได้ดูว่าแบบ ผิวเราแบบสุขภาพดีมีเลือดฝาดนะคะ บางทีเราก็ทาแบบตรงคางด้วย เพื่อนๆสามารถทาอายแชโดว์ เอ้ย บลัชออนนะคะ ให้มันแบบมาทางแบบหางตานะคะ เพื่อให้แบบสีมันเชื่อมต่อกันนะคะ มันก็จะดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น ดูผิวสุขภาพดี นะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราลง blush ครีม blush ไปแล้วนะคะ เราก็จะลง blush ที่เป็นแบบเนื้อฝุ่นนะคะ เจนจะเริ่มจากของ Fenty Beauty นะคะ รุ่นที่แบบเพิ่งออกมาใหม่นะคะ เลือกเป็นสี Baking Case ค่ะ อันนี้ก็จะออกชมพูน้ำตาลนะคะ ใช้แปรงทาแก้มที่แบบเป็นขนแปรงไม่กว้างมากอะค่ะ สักประมาณนี้นะคะ ชอบมากเลย นะคะ ก็ปัดๆแล้วก็มาเขี่ยที่หลังมือ แล้วก็ทาแบบทาเหนือจากจุดที่เราทาครีมบลัชนะคะ ทำเหมือนกันสองข้างค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้ลิปสติกนะคะ สำหรับตกแต่งปากของเรานะคะ จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ที่เจนทำคลิปเนี่ยเพราะว่าเจนอะ เพิ่งได้ลิปสติกตัวนี้มานะคะ เป็นของ 3CE รุ่นล่าสุดนะคะ นางเอกของเราในวันนี้นะคะจะเป็นลิป 3CE รุ่นใหม่นะคะ ชื่อรุ่น Velvet Lip Tint Plush นะคะ สีที่เจนเลือกวันนี้จะเป็นสี Figtachio นะคะ นี่ค่ะ สีนี้เป็นสีที่แบบเจนตามหามานานมากแล้วนะคะ มันจะเป็นสีแบบแดงอมส้ม แล้วก็มีชมพูปนๆเล็กน้อยค่ะ ซึ่ง มันจะทำให้แบบหน้าเจนดูสว่างนะคะ แต่ว่าหามาแบบหลายหลายแบรนด์แล้วเพิ่งจะมาลงตัวกับ 3CE ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้แบบแปรง ทาเบลนๆมันนิดนึงนะคะ แล้วเจนอะค้นพบว่านะคะ ลิปสีเนี้ยเวลาใช้ combo กับลิปของ MAC นะคะ สี Espresso Yourself นะคะ ปรากฏว่ามันให้สีที่แบบสวยมากค่ะ จนแบบเจนอะต้องมาทำคลิปนี้เพราะว่าเจนอยากใช้ลิปตัวนี้นะคะ สองอันรวมกัน เราจะเอา Espresso Yourself ของ MAC นะคะ ทาตรงกึ่งกลางปากค่ะ แล้วก็ใช้แปรงอันเดิมนะคะ blend สวยไหมคะ สำหรับเจนเจนชอบมากเลยค่ะ หลังจากที่เราได้แบบสีปากที่เราชอบแล้วนะคะ เราก็จะแบบลงลิปกลอสค่ะ ลิปกลอสเนี่ยมันช่วยให้แบบ ริมฝีปากดูนุ่มนวลขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้เราดูเด็กลงด้วยค่ะ เจนเลือกใช้เป็นของ MAC นะคะ เป็นลิปกลอสค่ะ สีแรกเลยนะคะ เป็นสีใสค่ะ วิธีการทาลิปสีใสของเจนเนี่ยเจนจะไม่ใช้แบบแปรงของเขาอะค่ะ ทาลงไปกับปากเลยเพราะว่าเจนเสียดายเวลามันเปื้อนลิปสติกแล้วแบบมันทำให้สีข้างในเนี้ยมันไม่ขาวแล้วนะคะ เจนก็เลยจะเอาไอ้เนี้ยป้ายบนหลังมือนะคะ แล้วก็จะใช้ แปรงก็ได้หรือใช้นิ้วก็ได้นะคะ แตะลงกลางๆ นะคะ ไม่ต้องเมมนะคะ เวลาทาลิปกลอสนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้แบบเนื้อมันยืดหรือว่ามันทำให้แบบลิปแบบ อย่างเงี้ยแต่ว่าตัวนี้ไม่เป็นนะคะ แต่ว่าไม่ต้องเมมก็ได้ค่ะ ปล่อยมันไว้ จากนั้นนะคะ เจนก็จะดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่าค่ะ วิธีดัดขนตาของเจนนะคะ มันก็จะเป็น3 step นะคะ ครั้งแรกก็คือดัดชิดขนตาปาเขาเรียกอะไร ดัดชิดขอบตาก่อนนะคะ แล้วก็ขยับมานิดนึงนะคะ ดัดแบบปลายออกมาแล้วก็ยกขึ้นนะคะ อาจจะดูน่ากลัวนิดนึงนะคะ ทำสองข้างเหมือนกันค่ะ ดัดชิดขอบตานะคะ จากนั้นขยับมาแล้วก็ยกขึ้นนับ 1 2 3 4 5 นะคะ ขนตาเรามันก็จะงอนขึ้นนะคะ แล้วเราก็จะปัดมาสคาร่าค่ะ มาสคาร่านะคะจะเป็นของ Kiss Me นะคะ เจนใช้เป็นสีน้ำตาลค่ะ Kiss Me รุ่นนี้เป็นมาสคาร่าที่แบบดีมากนะคะ จริงๆทุกรุ่นของ Kiss Me อะค่ะ เพราะว่ามันจะแบบป้องกันการแบบเลอะเทอะไหลละลายเป็นแพนด้าอะไรพวกนี้ได้แบบดีมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆจะแบบ ทาขนตาล่างหรือว่าไม่ทาก็ได้นะคะ แต่ว่าเจนมี มาสคาร่าที่หัวมันเล็กอะค่ะของ Kiss Me นะคะ สีน้ำตาลเจนก็เลยจะแบบ ทาที่ขนตาล่างด้วยนะคะ ตามันจะได้แบบดู มีการเน้นมากขึ้นนะคะ จะเก็บรายละเอียดนิดนึงนะคะ ที่แบบมาสคาร่ามันเลอะๆอะค่ะ จริงๆใช้ cotton bud นะคะ ง่ายสุดนะคะ ขั้นต่อไปนะคะ เราก็จะไปที่ การปัดคิ้วนะคะ เราก็จะใช้หัวแปรงที่เป็นแปรงแบบนี้ค่ะ ปัด ปัดไปในทิศทางที่เราอยากให้ขนคิ้วเราไปนะคะ บางที คิ้วเราอะค่ะ มันจะรกๆ มันจะมีแบบแนวบางเส้นที่แบบตก ทำให้คิ้วเราดูตกลงมาค่ะ ดูแบบเศร้าๆอะไรเงี้ย เราก็จะแบบปัดมันขึ้นไปนะคะ ให้มันอยู่ในทิศทางที่ควรจะเป็นนะคะ เสริมโงเ่เฮงของเรา นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทา เจนใช้ดินสอเขียนคิ้วนะคะ สะกิดแค่แบบส่วนที่เจนรู้สึกว่ามันหายไปนะคะ มันไม่เต็ม เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ใช้ แปรงแบบเบนๆอีกนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะใช้มาสคาร่าคิ้วนะคะ <laughs> เคสคนดีคนเดิมค่ะ อันนี้น่าจะเป็นสี BR1 นะคะ สียอดฮิต พยายามเอาสีส่วนเกินออกจากแปรงให้มากที่สุดนะคะ แล้วเราก็จะปัด ให้ตรงหัวคิ้วเราตั้งๆนะคะ แล้วก็แนวเส้นคิ้วที่มันตกๆอะค่ะ ก็พยายามใช้มาสคาร่าคิ้วปัดขึ้นไปในแนวที่แบบเราอยากให้มันเป็นนะคะ เบาๆ อย่าให้ปลายแปรงนะคะ มันแบบสัมผัสกับตัวเนื้อคิ้วจริงๆของเรานะคะ ไม่งั้นมันจะทำให้สีแบบเลอะมาก เอาแค่แบบโดนเส้นขนก็พอนะคะ ใกล้เสร็จแล้วค่ะ ให้กำลังใจช่างภาพนะคะ จากนั้นเราจะลงไฮไลท์ค่ะ เจนใช้เป็นของ Rare Beauty นะคะ สี Exhilarate นะคะ อันนี้ค่ะ เจนจะใช้ทาตรง เขาเรียกอะไรคะ โหนกแก้มนะคะ ส่วนบน แล้วก็ ทาเข้ามาตรงเชื่อมกับท้องคิ้ว เขาเรียกอะไร หางคิ้วนิดนึงนะคะ ให้มันไปด้วยกัน แล้วก็ ทาตรงสันจมูกนะคะ ให้แบบจมูกเรามันดูแบบ โด่งขึ้น แล้วก็ทาตรงหน้าผากนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราอยากให้หน้าผากเรานูน ทาตรง ขอบคิ้วด้านบนนิดนึงนะคะ เพื่อความมีออร่าของเรานะคะ แล้วก็เพื่อนๆจะแบบทาตรงหัวตานิดนึงด้วยก็ได้นะคะ เปิดไฟให้ตา ใช้แปรงที่แบบปลายแหลมนิดนึงนะคะ เจนใช้เป็นแปรงดินสอ เรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็ย้อนกลับมา contour จมูกนิดเดียวนะคะ คือจริงๆเจนไม่ค่อยชอบ contour เท่าไหร่ เพราะเจนรู้สึกว่ามันทำให้หน้าเจนคล้ำนะคะ แต่ว่าบางทีมันก็ เป็นการเน้นแสงเงานะคะ ก็อาจจะทำให้เราสวยขึ้นเฉพาะจุดนะคะ ถ้ายังไม่พอใจนะคะ เราก็แบบ เพิ่มการแรงเงาตรงสันเขาเรียกอะไร ตรงจมูกนะคะ เพื่อให้แบบ จมูกเรามันดูแบบโด่งขึ้นนะคะ ขั้นตอนการแต่งหน้าเนี่ยจริงๆมันก็มี step ของมันนะคะ แต่ว่าเจนไม่ได้ซีเรียสมากอะค่ะ บางทีก็ลืมก็กระโดดกลับมาทำใหม่ อย่าง contour เนี่ยบางทีเราอาจจะแบบ ทำก่อนหน้าที่เราจะลงไฮไลท์ให้มันแบบได้รูปทรงก่อน แต่ว่าเจนลืม เจนก็จะลงไฮไลท์ไปก่อนแล้วค่อยเก็บ contour ทีหลังก็ไม่ได้แบบผิดอะไรหรือทำให้แบบสวยน้อยลงนะคะ มันขึ้นอยู่กับความมั่นใจค่ะ ใกล้ๆจะเสร็จแล้วค่ะ เจนจะมาเก็บกรอบหน้านิดนึงนะคะ ด้วย bronzer นะคะของ Kiko Milano นะคะ ใช่ไหม อันเนี้ยซื้อมานะคะ แทบจะไม่เคยใช้เลย แต่ว่าวันนี้จะลองใช้ดูนะคะ เราก็จะใช้แปรง อันนี้ละกันค่ะ แปรง contour สวยนะคะ ไม่อยากให้มันยุบเลย แต่คิดว่าอีกนานกว่าแบบมันจะหมดนะคะ เพราะว่าอันใหญ่มาก เราก็จะปัดกรอบๆหน้านะคะ เจนอยากลดแบบจุดนี้นะคะ เจนก็จะเน้นย้ำนิดนึงนะคะ เรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็มาลงแป้งนะคะ จริงๆอ่ะ ถ้าทา cushion แล้วเราไม่ได้ไปที่ที่แบบแดดร้อนมากอะบางทีเจนก็ไม่ลงแป้งแล้วค่ะ ก็จบที่ cushion แล้วก็ setting spray เลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ลงนิดนึงก็ได้ค่ะ ใช้เป็นแป้งของ Kosas นะคะ ลงบางๆก็พอค่ะ ไม่ได้แบบเน้นปกปิดอะไรนะคะ จากนั้นเนี่ยเจนก็จะใช้ setting spray นะคะของ Charlotte Tilbury นะคะ แล้วก็ใช้พัดด้ามโปรดของเจนนะคะ พัด ทาดา เสร็จแล้วค่ะ วันนี้แค่แบบไปซื้อของที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ก็เลยแบบไม่ได้ต้องแต่งอะไรเยอะแยะนะคะ แค่ให้เรารู้สึกว่าหน้าตาเรา fresh นะคะ ไม่แบบดูหมอง ไม่แบบให้คนที่ไปด้วยรู้สึกว่าเราดูอมทุกข์อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะแต่งแค่นี้ก็พอค่ะ เพื่อนๆชอบไหมคะ ไว้คราวหน้าเราเจอกันอีกนะคะ บาย